ประจำวันเกิดของโยม ใส่บาตรแลกเหรียญเปลี่ยนสตังค์กันไปเรื่อยๆนะใส่บาตรแลกเหรียญเปลี่ยนสตังค์
ทิ้งได้เลยลุยเลย
ทำบุญลงศพ
วันนี้หน้าอิ่มหน่อยแต่ว่า
ทำบุญลงศพผู้ยากไร้
สิวขึ้น
ยกมือไหว้พระโมทนานะ อนุโมทนา คุณแม่สาธุ
อ๋อเหรอกินปูดิบเหรอ
แม่ สะดอกเคราะห์เสริมบารมีราศีปีเถาะนี่ที่เทวดา อารักษ์อยู่ตรงนี้ให้แม่มีความสุขมีความเจริญ ให้ปีใหม่แล้วให้สุขภาพแข็งแรงนะแม่นะ
ไม่รู้ไหม ว่าจะแอบคนอื่นแล้วไม่กล้าเรียกเสียงดัง
แต่เป็นที่ชื่นใจ ลูกหลานได้พา คุณพ่อคุณแม่
กำลังจะเอาอันเนี้ย เก็บเอาไว้ที่ตัว
มีส่วนร่วมในการบำเพ็ญบุญกัน ในคืนวันที่แปดของการ
อะไร
สวัสดีครับทุกคนช่วยกันตรงด้วยนะ
หลายคนก็ทำบุญแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจไปให้กำลังใจศิลปินต่างๆเป็นหน้าที่คอนเสิร์ตของบิ๊กแอดในคืนนี้นะเวทีคอนเสิร์ต แล้วก็ ลำวงย้อนยุคนี่
ระมงย้อนยุค
สามดาวจากเมืองกาญเวทียักษ์เลยโอ้
สวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยคนนะครับ
สีวิบวับวิบวับ มีการไลฟ์สดด้วย คน
สวัสดีทุกคนนะครับ
หากันดูไลฟ์ที่บ้านได้
ไม่เห็นเม้นใครก็ขอประทานอภัยนะครับ
สวยงาม แล้วก็นอกนั้นก็ยังมีเวทีมวย
เอาไปติดอะไร
หลายคู่ ว่ากันว่าในงานนี้ตลอดสิบวันสิบคืนจะไม่ต่ำกว่าสองร้อยคู่เลย
อยากได้สวยก็ซื้อมาไม่ซื้อ
เออเวทีมวย ถัดไปตรงโน้นเป็นหน้าที่นาง
สวัสดีครับคุณพี่สายฝนสวัสดีทุกคนครับ
ลิเก เกรุ่งฟ้า
กฤษดาบารมี
เราแต่ละคืนนี้ก็มี
ทานข้าวยังครับ
น้องนุ่นดำดงนุ่นเนตรนกนี่ เขาจะมาเป็น
ยังครับคืนที่แปดแล้วดีครับพี่นัท
ใครเคยเห็นทางยูทูบเคยเห็นทาง
สวัสดีครับพี่แคท ช่วยกันตรงนะครับ
เฟซบุ๊ก ในสื่อออนไลน์ต่างๆเราโอ้คนติดตามดูเยอะ
ช่วยกันตรงช่วยกันเต็งนะครับ
ในแต่ละคืนนี่คนดู
ขอของขวัญหน่อย
ดูทางเฟซทางออนไลน์ทางไลฟ์สดนี่ไม่ต่ำกว่าหมื่นห้าถึงสองหมื่น
ขอบคุณสองร้อยครับ
ฉะนั้นผู้คนดูเยอะ ใครจะไปให้กำลังใจ ในแต่ละคืนก็เชิญได้ตามอัธยาศัย
อุ้ยหน้าด่าง น้ำหน้าลอกเป็นไงหน้ามันด่างๆอ่ะคืออะไรวะ
ยังไม่ถึงเวลาการแสดง เป็นเวลานาทีบุญที่พี่น้องญาติโยม
เนี่ย เห็นปะตัวเนี้ย
ว่านอนน้อยไง
เกี่ยวเหรอ
กำลังร่วมทำบุญกัน การทำบุญนั้นเหมือนการนำน้ำสะอา
หน้ามันแห้ง
มาล้างบาตรเพื่อชำระอกุศล จิตกาวขาวผ่องไม่หมองหมนั
ขอบคุณคร บพิมมี่
เป็นบุญล้นคนทำเท้าครับเอ
ผิวแห้ง ไม่ม่
ยี
ตังตรง
เปิดยอดผ้าป่า
มาหมาดี
ผ้าป่าพญานาคราช
ๆมาหมาดีๆ
เสร็จเรียบร้อย
อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยนะ
เราก็จะมาถวายผ้าไตร ถวายผ้าไตรเป็นพุทธบูชา องค์ด้านหน้าหลวงพ่อนอนองค์ตรงนี้นะ เข้าไปเวียนเทียนสามรอบ มีผ้าไตรบูชา
อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยนะ
เสร็จตรงนั้นเราก็ขยับขยายกันมาเป็นเจ้าภาพ สังฆทานคืนนี้เยอะ ขออภัยโยมรอนิดนึงใช้เวลาไม่นานโยม เออทำบุญสร้างกุศลจะใช้เวลาไม่นานไม่ทำให้ท่านเสียเวลา
ตรง เป็นสิริมงคลให้หน่อย
นะ เออใช้ไม่เกินห้านาทีสิบ
ถ้ามันใช้ได้เหรอวะ
เสร็จเรียบร้อย พระคุณเจ้าได้
ไม่ระเบิดไม่พังนะ
เอาน้ำร้อนศักดิ์สิทธิ์เลย ที่น้องผ่านไปผ่านมาในบริเวณสนามลานการกุศล ตอนนี้ท้าวสุวรรณ
สวัสดีครับโอ้ยวันนี้ตุงยังไม่มาเท่าไหร่นะ
ชุดสีแดงนุ่งจงกระเบนชุดไทย เดินไปบอกบุญพี่น้อง ตามซอกตามมุมในบริเวณงาน ปักต้นผ้าป่า นะเข้าไปบอกบุญทุกทีไม่ได้เวลาเขาไปทำหน้าที่ นะแล้วก็ จะได้นำรายได้ ญาติโยมปักต้นผ้าป่าหล่อเศียรพระพุทธโคดมเชิญนะ เดี๋ยวจะเสียดาย ว่าโอ้ยมาแล้วไม่ได้หล่อเศียรพระ เอาชุดต่อไปเข้าไปในโยมสังฆทานว่างแล้วเข้าไปนั่งจับจอง เป็นเจ้าของที่กันซะก่อน
ถ้าเรายังมีอู้ขอบคุณหนึ่ง
เอา เอาชุดไหน
หนึ่งใบแดงหนึ่งใบแดงถ้าเรายังมีสิวอยู่แสดงว่าเรายังหนุ่มอยู่
หลวงพี่หลวงลุง รับศรัทธาโยมอยู่ตรงนั้นนะ
มีแต่เงินสดทำไง โอ้กันก็ต้องมาแล้วปะ
ทุกด้วย
มาหมา
มีเฉลิมโชคด้วย
มาหมาก็ต้องมาแล้วเปล่า หนึ่งใบแดงขอบคุณครับ
เข้ามาทุกวันแล้ว อนุโมทนาสาธุสุขภาพแข็งแรง ทำการงานก็ขอเจริญก้าวหน้า ทำกิจการค้าก็ขอเจริญก้าว
โอ้มีคนโอนเข้ากสิกรด้วย
หนึ่งปีผ่านไปเป็นยังไงเนาะเราก็จะมาประเมินดูโยม
สามใบ
ติดลบติดบวกมากน้อยขนาดไหนไม่เป็นไร วันเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน
ลั่นรถ
นะอีกห้านาทีก็หนึ่งชั่วโมงแล้วกันนี่ว่า
สิวนุ่ม
นะผมก็เอาแค่ชั่วโมงแรกไปก่อน
กิดดาไม่เห็นตรงไปแล้วอุ้ยขอโทษครับ
วันนี้นี่ไปสัมมนา
ขอโทษครับพี่อ้อย
ในห้องแอร์เย็นเลยเป็นหวัด
สวัสดีครับบอสสวัสดีครับวาง
ถึงจะเสร็จตอนสี่ห้าโมงเย็นที่มหาลัย
ขอบคุณพี่อ้อยนะครับกำลังใจดีๆในทุกๆวันนะครับ
นะก็
ขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะครับ
ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง
แล้วก็มันจะมาเซตที่เลฟรอนนะครับแป้งฝุ่น
หรือว่าครึ่งชั่วโมง นะผัดหมุนเวียนเปลี่ยน กันไปเรื่อยๆโยม
แล้วก็จะมาเซตที่แป้งฝุ่นเล็บร่อนนะครับสวัสดีครับแม่เก๋สวัสดีครับ
อีกสองวันสองสุดท้ายแต่วันนี้ก็ได้ อนุญาตให้เดินทางมาได้โยม
สองใบแดงขอบคุณพี่สุขใจนะครับ
อนุโมทนาสาธุ
แม่เก๋เป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
นะร่วมด้วยช่วยกันต่อยอดผ้าป่าหลวงพ่อบุญช่วย ท่านที่จะเข้าไปสักการะ องค์หลวงพ่อบุญช่วย
ขอบคุณหนึ่งใบครับ
ประดิษฐานภายในวิหารใหญ่ เข้าไปเลย อย่าไปขอโชคขอลาภขอพรบุญบารมีของเรา การทำบุญนั้นเราไม่สามารถจะไปบังคับโยมได้ ถ้าหากว่าเรามีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาแล้ว นะก็ไม่เป็นเรื่องยุ่งยากแต่ประการใด ลงนะเมตตาหลวงพ่อโชคดีโอ้ยาว
ไปกันต่อทุกคนตรงไปกันต่อ
ไปเรื่อยๆนั่งก็ได้พงสะอาดโยม เก็บปัดกวาดอย่างดีในแต่ละวันนะ ยืนนานๆก็นั่งก็ได้เนาะขยับออกไปเรื่อยๆแต่จะได้อนุโมทนา อาจจะได้เกิดโชคเกิดลาภ
ส่งกำลังใจไปเอกันเด้อครับลุยเลย
ปรารถนา ลงนะเมตตานะคาลีติ
สวัสดี สองพันสามร้อยท่านนะครับ
ลงนะเมตตามะอะอุอุอมะนะพุทโธนะโมพุทธายะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์
เราก็เสร็จที่แป้งฝุ่นเล็บร่อนนะครับ
หลวงพ่อโชคดีท่านเคยแผ่เมตตาอธิษฐานจิต
ก็ระหว่างนี้ก็ช่วยกันโดเนทช่วยกันตรงนะครับ
ให้กับทุกท่านบางคนก็มีกระเป๋า
แต่ว่าตอนนี้หน้าแห้งนะครับ
ยังนึก จะเอาไปให้หลวงพ่อเจิมก็ได้นะ เออจะได้เปิดกระเป๋ารับทรัพย์ เป
ตอนนี้หิน้าแห้งนะครับจมูกลอกแล้วครับ
ดกระเป๋า โชคกัน
ยุ่ง
นะขยับเข้าไปเรื่อยๆนะชุดนี้ก็
ไม่เป็นไรครับ
รับประทานรอสักสามนาที นะเดี๋ยวก็จะได้เข้าไปนั่ง
เราเสร็จแป้งฝุ่นเสร็จแล้วเราก็จะมา
หมุนเวียน อย่างนี้นะโยม
ใช้แป้งเจ้านางนะครับเจ้านางเบอร์หนึ่ง
อนุโมทนาสาธุ ร่วมด้วยช่วยกันพรุ่งนี้จะเททองหล่อเหรียญพระพุทธโคดมแล้วนะ
นะครับ ลงต่อเป็นแป้งแป้งแข็งนะครับ
ท่านใดยังไม่ได้ร่วมเรียนเชิญเลยนะ
ลงไปแบบบางๆเบาๆแน่นๆ
ไปจับจองแผ่นทอง
ขอบคุณหนึ่งบัน
ทอง มาแจ้งความประสงค์ได้
ขอบคุณหนึ่งใบ
คณะกรรมการเรา กำลังนั่งต้อนรับศรัทธาญาติที่โยมนะโยมอาสาสมิกเมธีคนใจดีใจบุญทั้งหลาย
ขอบคุณสามใบครับทุกคนช่วยกันตุงนะ แล้วก็ลงต่อไป ช่ำ
ให้ท่านได้เกิดโชคเกิดลาภจงมีอายุมั่นขวัญยืนสุขที่จิต
ๆเนียนๆ ขอบคุณอู้ขอบคุณสิบใบครับขอบคุณครับผู้ใดเอ่ยเนาะ
มีวันนะมั่นคงโสภิตสำลิดผล
ขอบคุณนะครับผู้ใดเอ่ย
มีสุขะล้ำสำราญบัลลังก์โดม
โอนไปหนึ่งใบแดงขอบคุณครับ
มีพละล้นก้าวหน้าสถาพร สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรัง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
สิทธิเตโชทโยนิจัง
ทำไมอ่ะ
สัพพสิทธิภวันตุเต หมายความว่าสิทธิกิจจังก็ทำหน้าที่การงาน
มันก็เหลือไม่ใช่เหรอ
สิทธิกรรมังในการกระทำทุกอย่างก็จะได้สำเร็จ สิทธิลาโภนิรันตรัง มีลาภตลอดกาลมีโชคมีลาภวิ่งเข้ามาหาเราอยู่ สิทธิเตโชชโยนิจจังมีเดชมีอำนาจยั่งยืน
ขอบคุณสามสิบบาท
คนให้ความเคารพนับถือ
ขอบคุณสองร้อยบาทครับ แล้วเราก็จะใช้
สัพพสิทธิภวตุเต
เป็นแปรงแบบนี้นะครับปัดเพื่อความ
ความสำเร็จทั้งหลายเหล่านี้จงมีแก่ท่านทั้งหลาย
ละเอียด
คาถาเหล่านี้พรเหล่านี้
นี่ ละเอียดละเอียดปุ๊บ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้แผ่เมตตา
ครับ
อธิษฐานจิตอธิษฐานบารมีให้กับท่านเรียบร้อยแล้ว โบราณเขาบอกว่าแข่งรถแข่งเรือแข่งกันได้ บุญวาสนาบารมีนั้นแข่งกันไม่ได้โยมเพราะฉะนั้นอย่าพากันพนันพลุ
ปึ๊บ อ่าโอเคในเมื่อหน้าเราขาว
ผู้ที่พากันพนันพลุเป็นผู้ที่เอามาแน่นอนอะไรไม่ได้
ทุกคนครับช่วยกันตุงนะในระหว่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ อันแรก
บรรดานักบุญในเรือท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย
นี่อันแรก
มาแล้วรับดอกไม้เป็นอันดับแรกแต่อยู่ในชุดเดียวกันธูปเทียนทอง พร้อมด้วยโพเงินโพทองประคับประคองใจดอกไม้อยู่
ชอบ ชอบแล้วแต่ชอบฉีดอู้ขอบคุณหนึ่งพันครับขอบคุณสิบใบนะครับ
เออ นะรับดอกไม้ตรงนี้ซะก่อน
นี่
นะลองได้เข้าไปปิดทองด้านใน
มันก็จะทำให้แป้งแบบ เซ็ตตัวนะครับ
แลกเปลี่ยนเปลี่ยนกัน ก็มีแผนกแรก
แต่ถ้าชอบก็ฉีดอีก
ไว้บริการ
อุ้ยขอบคุณห้าใบแดงครับ
ด้วยความสะดวกสบาย
นี่
อนุโมทนาสาธุ
นี่เรียบร้อย
อนุโมทนาสาธุด้วยประเดี๋ยวชุดต่อไปสังฆทานเตรียมนะ ใช้เวลาไม่มาก ผูกสนิทชิดเชื้อนั้นเหลือยาก ด้วยฝากรับไว้ยังไม่มั่น ผูกด้วยมนต์เสกลงเลขยันขอให้ท่านทั้งหลายสมความปรารถนาจงทุกประการเถิด
ช่ำ
รับต่อนี้ไปก็มอบหมายให้ท่าน
โอเค หน้าแห้งแล้ว
อาจารย์มหาวิมล คนฆ่าพระอยู่ที่ท่านไม่อยู่แล้วแปดริ้วแล้ว
แล้วก็เราก็จะ แวะฉีดคอหนึ่งที
โสธร อาจารย์วิมหาวิมลโสธร
หน้าแห้งใช้ดีๆนี่
พี่น้องเข้าไป จังหวัดฉะเชิงเทราไปไหว้หลวงพ่อ
ปึ๊บ ลง contour
พระโสธรท่านเป็นแล่น ใครๆเขาก็รู้อ่ะนิมนต์ท่านได้ประชาสัมพันธ์จุดต่อไปขออาราธนาครับผม
ลง contour ไปเออ
กราบพระพุทธ
ลง contour เพื่อให้หน้าดู
ละ
ดูเรียว
กราบพระธรรมผู้สูงเลิศ
ดูคม ปึ๊บขยี้ไปได้เลย
กราบพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมตอบเกิดเป็นพระรัตนตรัย
ปึ๊บ หน้ามันจะตอบ นี่
บรมครูผู้สอนสั่งครั้งก่อนมา คุณบิดรมารดาวันอาไหว้
ทาใต้เหนียง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่
ฐานปฏิบัติธรรมคองสะพาน ต่างลงมาช่วยอำนวยชัย
กรอบหน้า
ให้กับญาติโยมประสบที่สีกาน้อง ท่านสุภาพบุรุษที่ใจดีท่านสุภาพสตรีที่น้ำใจงามและคุณหนูที่ใจแก้ว ที่เดินทางมาสู่เนื้อนาสถานลานบุญ
นี่
แห่งนี้ ตอนนี้ก็
ขอบคุณหนึ่งใบแดงครับ
เรียกว่าต้อนรับเฒ่าแก่ใจดี
โอ้ขอบคุณห้าใบครับ
ต้อนรับเศรษฐีนีใจพระผู้มีธรรมะหนอมใจ ต้อนรับนักบุญชั้นแถวหน้าต้อนรับ
เรียบร้อยวันนี้ไม่ใช่โกมินครับวันนี้สามล่างครับ
เขาทำบุญเป็น
เราลงเสร็จหน้าเสร็จแล้วนะครับแล้วก็
พอนะต่อแบงค์ต่อบุญนะคนละแบงค์ละใบคุณโยม
ไปลงสีบล็อกตาครับลงด้วยสีไฮไลท์สีขาวก่อน
นี้ ต่อหน้าหลวงพ่อบุญช่วย นี่วันนี้มีโอกาสแล้วก็เรียนเชิญเจริญพรต่อแบงค์ต่อบุญเพิ่มเติมบุญใหม่ ใส่บุญเก่า เมื่อได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วก็กระซิบซ้ำย้ำว่าท่านอย่าลืม่
นี
เอาแบงค์เสียบที่ใบโพไว้ก่อน
ปึ๊บ
เป็นโพเงินโพทองเป็นโพจำลองโพคู่บารมี โพบูชาพระคุณพ่อโพบูชาพระคุณแม่ของเรา
ผมมาขายวิชาการแต่งหน้าแสดงลิเกให้นะครับผม
เรียนเชิญเจริญพรกันไว้เสียบกันไว้ให้ด
นะครับที่ตัวเองีก็มั่วๆนะครับ
เข้าไปจุดธูปจุดเทียนอธิษฐาน
อ่ะ เออพอแค่นี้แค่พอแบบ
จุดธูปควันเทียนที่ในกระถางดอกไม้ที่บรรจงวางไว้ดีแล้ว
นิดๆหน่อยๆห้าใบแดงขอบคุณพี่หญิงโอด้วยครับ ขอบคุณครับผม
ต่อหน้าหลวงพ่อผู้เป็นประธาน
เอาฝั่งนี้ดีกว่า ใกล้ไป
นำคำอธิษฐานนำใจกล่าว
นี่นะ จะลงสมุดนี่ครับ
อธิษฐานในใจ
ปึ๊บ
ให้ไปสู่ชั้นฟ้า
ปึ๊บตรงนี้เรียบร้อย
ทำความ
ทีนี้เราก็จะมา
พระ
บล็อกสีตาแล้วนะครับ
ได้ผลด้วยกำลังบุญและกำลังเทวา
ในระหว่างนี้ก็ใครอยากตุ้งเป็นกำลังใจให้ Beauty Blogger พรุ่งนี้ก็ตุ้งมาได้เลย
อนุโมทนาสาธุทางด้านนี้จะเป็นผ้าป่าในการสร้างพักแต่งตนสร้างกุศลแห่งตัว
นี่นะครับจะใช้เป็นของยี่ห้อนี้
จากไม้ธรรมดา
นี่นะครับ
ยังไม่ศักดิ์สิทธิ์ยังไม่มีฤทธิ์อะไร
ใช้สีนี้ก่อน
พอเอาแบงค์ติดมีฤทธิ์ใจเป็นบุญขึ้นมา ทางด้านนี้ก็เรียนเชิญ
ไม่มีครับ
เจริญพรเรียนเชิญเจริญศรัทธา
นี่ครับ
เอาสาธุวันนี้
ทาตามสไตล์เลยครับนี่
เป็นวันดีเสียเหลือเกินสุขสดชื่นสมหวังสุขนั่งสุข
บล็อก